เปิดเส้นทางความสำเร็จของตัวแม่วงการสุกี้บุฟเฟ่
ปีล่าสุดยังสร้างรายได้ได้ถึง 5,244 ล้านบาทท่านผู้ชม
ค่ะ
Profit แล้วครับกำไรเท่าไหร่ครับ
900 นิดๆค่ะ900 900ละ <laughs> คือเฟิร์นลาออกจากงานมา คือเฟิร์นรู้ว่าสิ่งที่มาทำอันเนี้ยมันต้องตอบโจทย์หรือมันต้องรองรับชีวิตของตัวเอง ดังนั้นการที่จะมีแค่ 1-2 สาขาเนี่ยมันก็จะไม่ support ชีวิต
ยังไม่พอ
มันไม่ตอบโจทย์ชีวิตณตอนนั้นนะคะ
ช่วงโควิดเห็นเขาบอกว่าสุกี้กำไรมากขึ้นอีก
คือไม่ <laughs> เป็นอะไรที่ตกใจมาก
ใช่หรือเปล่า
เพราะว่ายอดขายเนี่ยได้ประมาณ 40 ล้านอะ40 ล้านบาทกับ take away กลับบ้านอย่างเดียว
เขา take อะไร away คะ
ทุกอย่างแหละคือออกโบนัสปีละ 5 ครั้ง
4 5 ใช่ค่ะ
สาขาไหนคนขาดมะ ยังได้อยู่ช่วงหนึ่ง
เราจะส่งน้องเนทไปทำ
ไปเองเลย
เอาจะไปเองเลย
ไปเองเลยจ้าเดี๋ยวหนู เรียงให้เป๊ะตามที่คุณเฟิร์นบอกเลย
ตีสิบเดย์เสาร์นี้ห้ามพลาด ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus